เข้าใจนะครับเฉพาะเจาะจงคงความเป็นชายให้ความเป็นชายอย่างแท้จริง เคครับ เคครับผมชื่อเคมากับลูกแล้วก็มากับดีลูกครับ ลูกครับ ผมชื่อลุกมากับเคแล้วก็มากับดีดีครับ
โอเคเดี๋ยวเราต้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ดีครับ ผมชื่อดีมากับลุกแล้วก็มากับเค
ต้องระวังเจ้าผีตัวนั้นด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวมันนะคะจะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายโดยเฉพาะเคลุกดี
มาเราค่ะ
มีส่วนผสมสารสกัดสำคัญ ประกอบด้วยตั้งถั่งเช่าบำรุงกำลัง เพิ่มสมรรถภาพ ช่วยชะลอความแก่ชราซิงค์อะมิโน ควบคุมการทำงานในเซลล์ ให้อวัยวะทำงานแบบมีประสิทธิภาพโสมเพิ่มกำลังวังชาในร่างกาย ลดความอ่อนล้าสารสกัดจากหอยนางรมช่วยเพิ่มสมรรถภาพ
เราต้องรีบไปนะคะเพราะเดี๋ยว
ช่วยบำรุงประสาท บำรุงเลือดให้ไหลเวียนสะดวก และบำรุงหัวใจ กระชายดำ ลดไขมันในเลือด บำรุงสมอง โกจิเบอร์รี่ และเฮเซนราเบอร์รี่ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงตับ บำรุงต่อมหมวกไต เห็ดหลินจือ ปรับสมดุล ขับล้างสารพิษ ไพริดอกซิน วิตามินบีหกเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกาย สารสกัดจากใบแปะก๊วย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และสารอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายเคลุกดีดีดี
มันล่อให้เรามาทางตันแท้ๆเลย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย เคลุกดีหนึ่งกระปุกบรรจุสิบแคปซูล ราคากระปุกละหกร้อยห้าสิบบาทซื้อสองกระปุกเหลือกระปุกละหกร้อยบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะไปก่อน
สั่งซื้อสี่กระปุกเหลือกระปุกละห้าร้อยห้าสิบบาท หรือถ้าสั่งซื้อหกกระปุกเหลือกระปุกละห้าร้อยบาทเท่านั้นสั่งซื้อทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
เราจะไปทางไหนไม่ให้เราโดนทางตันนะคะทุกคน ก็
เบอร์โทรและไอดีไลน์ศูนย์
ต้องใช้แผนนี้แล้วค่ะ
แปดเก้าสี่
โดด
หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปดและศูนย์แปดเก้า
อ้าวไม่ไป
สี่หนึ่งสาม
เอ่อ
หนึ่งสามหนึ่งสามผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายเคลุกดี
เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บไปทางตัน
เคลุกดี
มาปุ๊บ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 ไปทางตัน
เค ลุกดี มีความสุขปลุกความเป็นชาย
แล้วค่ะให้เรานะคะวิ่งลงล่างตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย
ในตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาอำเภอพบพระจังหวัดตากพบความเคลื่อนไหวภายในป่ารกทึบมีกลุ่มคนเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่เข้ามาปิดล้อมตรวจสอบพบกลุ่มแรงงานต่างด้าวจำนวน
เนี่ยตรงนี้เลยนะคะแบบลงไปแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แป๊บนึงนะ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่คน
ไม่ลองไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไป
สัญชาติเมียนมา นอนหลบซ่อนตัวอยู่ในความมืดแต่ละคนมีกระเป๋าสัมภาระในการเดินทางมาคนละหนึ่งใบ
กัน ลงมาปึ๊บ ทีนี้ก็จะเป็นตึกๆใช่ไหม
แรงงานหลายคนอยู่ในสภาพหนาวสั่นจากอากาศหนาวเย็นและอิดโรยจากการลักลอบเดินเท้าข้ามแนวชายแดนเป็นระยะทางไกลทหารเข้าตรวจสอบด้วยความระมัดระวังตามมาตรการป้องกันโรคโควิด
ไปตรงตึกๆนั่น
สิบเก้า ก่อนประสานฝ่ายปกครองและตำรวจควบคุมตัวแรงงานทั้งหมดไปสอบสวนที่สภ.พบพระ เบื้องต้นกลุ่มแรงง ปรากฏว่ามีนายหน้าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและฝั่งประเทศไทย ร่วมมือกันนำเข้ามาลงเรือข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาในพื้นที่ชายแดนอำเภอพบพระแต่ละคนต้องจ่ายค่านายหน้าสูงสุดถึงหัวละ
เอ้าทางตันค่ะ
สองหมื่น บาท หลังลักลอบเข้ามาชายแดนได้แล้วจะนั่งรถยนต์ของกลุ่มขบวนการฝั่งไทย พาส่งไปในพื้นที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง แล้วจะมีอีกชุดพาเดินนำทางเท้าข้ามภูเขาเขตรอยต่ออำเภอพบพระ ไปยังอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก จากนั้นจะมีรถยนต์มารับตัวอีกทอดหนึ่ง เพื่อลำเลียงกลุ่มแรงงานไปส่งทั้งในกรุงเทพปริมณฑลที่มีความต้องการแรงงาน
นี่มันไปทางตันนะคะ เอาไงเนี่ย เอาดูแผนที่แล้วอะ
ไปกับ
อ๋อ
ใจใครก็ต้องลองด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นซีเบลเอลทรอนรุ่น
ตรงตรงไปอีกค่ะ
Safe Safe Series ประหยัดปลอดภัย และเป็นผู้นำตลาดเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อน อันดับหนึ่งในประเทศไทย เครื่องน้ำมั่นใจซีเบลเอลทรอนจากเยอรมนี ช่วงเนี้ยไม่ต้องออกไปไหนให้เสี่ยง อยากได้อะไรง่ายๆ แค่โทร จะกิน จะช็อป หรืออยากลงโฆษณาหัวเมืองใหญ่ๆ พร้อมกันทั่วประเทศก็โทรเลย ศูนย์หกสอง สองห้าหก สี่เก้าสามสี่ ข่าวสั้นต้นชั่วโมงในเครือกองทัพอากาศ ฟังชัดๆ พร้อมกัน สามสิบหก สถานีทั่วประเทศ ข่าวสั้นต้นชั่วโมงในเครือกองทัพอากาศ
ถูกไหมเดี๋ยวเราไป
สนใจโทรศูนย์หกสองสองห้าหกสี่เก้าสามสี่
ดูกันดีกว่านะคะทุกคนเดี๋ยวไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกเนาะ คิดว่าถูกแต่ ปึ๊บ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 
เขย่าก็สะเทือนเลือนลั่นผงเขย่าไทยเชฟ
ถูกไหม
เขย่าไทยเชฟยิ่งเขย่า
ต้องถูกแต่
ยิ่งอร่อยแซ่บนัวทุกเมนู
เดี๋ยวเดี๋ยว
คลุกหรือโรยก็เข้มข้น
ตรงนี้
เครื่อง
อ้าว
ก้านถูกปากคนไทยทำกินก็ง่ายทำขายก็กำไรไทยเชฟเข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้
อ๋อทุกคนคะไม่ต้องเล่นละเกมเนี้ย
และร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่
มา เดี๋ยวเรามาโหลดเกมใหม่กันนะคะ เพราะว่า
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
เกมนั้นทำให้เรานะคะเด้งออกซึ่งทำให้พี่นะคะ
ขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการลูกทุ่งลีลาเด็ด
โมโหมากเลย
ทีมงานเพชรอดิศรที่จะนำเสนอให้สาระประโยชน์และความบันเทิงในสไตล์ลีลาเด็ดกับเพชรอดิศร
นานจังแฮะ โอเค มาต่อ นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกมที่ได้เรียกชื่อกันมาอย่างรวดๆนะคะ เพราะเออไม่ค่อยรู้สึกนะคะว่าจะเป็นเกมอะไร เดี๋ยวก็จะเป็นเกมที่พี่จะมาบอกนะคะ ซึ่ง เกมไหมครับนั่นเองค่ะ ก็จะมาเล่นเกมให้ดูนะคะใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็มาโหลดกันก่อนนะคะ เผื่อไว้เผื่อเผื่อไว้เล่นนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะในการทำ อีเวนต์งานของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ว่านะคะ พี่จะมาหาเกมที่สามารถเล่น ได้แบบ หนุกๆดีกว่านะคะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเบื่อใช่ไหมเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สองจากเกมผีตัวนี้กันเลยนะคะ นี่นะ จะมาต่อกันเลยนะคะ ก็ ถ้าใครอยากดูหรือใครอยากจะต่อ อี พี ไหนเนี่ยหรือว่าอยากจะ ให้พี่เล่นเกมนี้นะคะต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นการเปิดตัวมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะนะคะไม่ได้มา มาพูด เพื่อแค่หยอกๆนะคะ อาจจะลืมนะคะต้องคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเกม พี ไอ ภาคสอง อี พี สองนั่นแหละนะคะไป เดี๋ยวจะไปโหลดกันก่อนนะคะ เกม พี ไอ นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงรายละเอียดของ พี ไอ ค่ะ ก็ไม่ได้พูดรายละเอียดหรอกนะก็แค่จะมาพูดรายละเอียดก่อนจะจบคลิปนะคะ พี ไอ นะคะติดอันดับแปดเลยค่ะทุกคนซึ่งเป็นเกมผจญภัยนะคะ อ่ามันเป็นเกมผจญภัยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเป็นเกมผจญภัยนะคะนิยมเกมผจญภัยแอคชั่นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดเล่นฆ่าเวลาออนไลน์ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยออนไลน์เหรอ ถ้าออนไลน์นี่พี่จะเล่นกับเพื่อนเลยนะคะทุกคนผู้เล่นคนเดียว ผู้ออนไลน์แต่ผู้เล่นคนเดียว เสริมแต่งคืออะไรอะเสริมแต่ง เกมสไตล์ไลท์ อืม แล้วก็มาดูกันนะคะว่า พี ไอ เขาก็สร้างแค่อันนี้เดี๋ยวนะคะ ก็ เดี๋ยวต่อ อี พี หน้านะคะทุกคน บาย